สวัสดีครับ นี่เรามา รังรักของเรานะครับ เนี่ยผมจะบอกว่าเลยนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยเป็นที่แรกที่เรามานัดเจอกันครับ <laughs> เนี่ยตอนนี้เราทำงานเสร็จแล้วนะครับตัดสินฟุตบอลเสร็จแล้วตอนนี้ก็เลยจะพาชมพู่มาถิ่นเก่าซะหน่อยชมพู่อยากมากินข้าว ปกติเนี่ยเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวท่าสยามนะครับเป็นเดทแรกของเราแต่ น่าจะหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนจำไม่ได้ แต่วันนี้ชมพู่อยากกินข้าวคลุกกะปินะครับเดี๋ยวจะพาไปกินที่ฟู้ดคอร์ทนะครับ เอ๊ถึงแล้ว ฟู้ดคอร์ทชมพู่กิน ข้าวคลุกกะปิ ส่วนผมครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
เส้นเล็กเหมือนเดิม
แค่นี้ก็ happy แล้ว ก่อนนะ
อร่อยเหมือนเดิม
จ้าถึงบ้านปลอดภัยอาบน้ำจะนอนแล้วเตียงมีไม่นอนนะ แต่มันนอนข้างล่างกันเห็นไหมเนี่ย <laughs> โอเค วันนี้กลับบ้านปลอดภัยแล้วนอนได้โอเคฝันดีครับบ๊ายบาย